ไล่ยิงอะไรวะฮะ
กูยังไม่เห็นเฮ้ยเดี๋ยว
ไล่ยิงอะไรกันเฮ้ย
อะไรตะกี้มันอะไรวิ่งไปเห็นหรือเปล่าเห็นมันกันหรือเปล่า
เดี๋ยว ทำไมเราขยับได้ อ๋อมึงยิงอะไร
เสียงปืนมันไม่ประติดประต่อกัน
มึงยิงอะไรกัน
นั่นน่ะสิกูยังไม่เห็นเลยวายกูเกือบล่วงแล้วแอบ น่านเลือดลดเลย
กระโดดขึ้นได้ด้วยเหรอไม่ได้
ใครมาคาบอมอะไรเดี๋ยวนี้
กาบอ
ให้ลองไปลงล่างสิ ฮัลโหลอยู่ไหนกันเอ
กระโดดล่งไปในเลือดรถไปเนี่ย
ย <laughs> เป็นไงล่ะครับเป็นไงครับ
เลือดรถ
I just say
ไอ้ตู้เฮียนี่หรือเปล่า
โอ๊ยติดเอ้า เฉย อ้าวติดอะไรเนี่ย เวนเอ้ยอาบช่วยด้วยติด
กูติด
เหมือนกันติด Oh I'm stuck help me please Yeah help me I'm stuck
ไอ้กดพูดยังไงวะลืม
กดตัว X
What the fuck, man? What the fuck, man?
Please help me Come on man I'm stuck <laughs> เสียงกูไปทะลุไอ้เหี้ยเสียงกูไปโผล่ไอ้เหี้ยนั้น
อยู่ไหนเนี่ย
โอเคกูจบ
ไอ้เหี้ยใครก็ตาย
<laughs> มึงยิงเชี่ยอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
หมอมานี่สิมาดูนี่สิ
ไหน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย คนเยอะเหลือเกิน
อยู่ทางถนนน่ะ
อุ้ยไอ้สัส <laughs> มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
นั่นไงเหี้ย เอามึงด้วยไอ้สัส
Oh what the hell is that Oh my god we can look at that just look at อ้าวลงไว้เลือดลดซะงั้น
เฮ้ย เวลาจะหมดแล้ว เฮ้ยอยู่ข้างใต้หรือเปล่า
ดูดิข้างล่างไม่เห็นมีใครจะลงมาเลย
เสียงเหี้ยไหนบอกห้องนี้ไม่ค่อยมีเสียงไง
ไม่มันเป็นเสียงจากพวกตัวป๊อปอะไอที่มัน นี่ไงไม้ละ ไม่รู้
ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหน
เย็ด มึงโผล่มาอีกแล้วนะสัสเฮ้ยก็
ไอ้หมออยู่ไหนอะ
กูอยู่แต่ข้างล่างอะ
ไปข้างบนปะ
ไป หาของก่อนเอาดีๆ
อ้าวกูตกชิบหายแล้ว20 วิสวยแล้วไงเฮ้ยเหลือ 20 วิเหลือ 20 วิ
เร็ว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 ไอ้เหี้ยคนแม่งก็มันอยู่อะไรแถวนี้วะ สิ
เฮ้ยลงข้างล่างลงไปข้างล่าง ลงไปดิวะ
นี่แหละกู
มึงจะเที่ยวติดเหี้ยอะไรกันอย่าติด ไปเดี๋ยวลงไป
เอาเร็วอาร์มเร็ว เอาติดอาร์มติดชิบหายแล้วอาร์มเอา
อย่า
เอ้ย
กูตาเนียนจ้าอย่า อ๋อแล้วกูฟังอยู่ ไม่มีใครสังเกตกูเลยไม่มีใครสังเกตกู
โอ้เนียนเนียนมาก โอ้ไม่รู้สึกว่ามีคนกำลังจะสงสัยแถวนี้ละ
ได้เวลาเห็น
ไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา ไหนเอ่ยคุณอาร์มอยู่ไหนครับคุณอาร์มอยู่ไหนครับว้า เฮ้ยแล้วมันไม่มีคนสงสัยได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห
ตอนแรกมันมีคนสงสัยแล้วมันเดินไป
อ๋อครับผม
อย่าอย่า
แล้ว
อย่าหันหลัง
เอาแล้ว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 
อย่าหันหลังนะ อย่าหันหลังนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปไปเดินไป
โอ้ ไปซะแล้วครับ เฮ้ยระวังระวังระวัง ข้างบนเปล่าวะ
ไปยังวะ กูไม่กล้าเดินออกไปอ่ะกลัวมันมา
ไงนะเดี๋ยวผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังนะมันลงมาแล้วลงแล้ว
อย่า อย่า
ไปแล้ว ข้างบนมันปาร์ตี้อะไรกันมันเปิดเพลงด้วย
บ้าเอ้ยไม่ใช่
แล้วใครมานิ่ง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 เฮียอะไร
อย่า
Poker Face ไปอีกแล้วครับผมไม่มีใครสงสัยคุณอาร์มได้เลยครับผม
อย่า
แหมเป็นเรื่องแปลกนะครับผม
สิ่งที่ใหญ่ ไม่แน่นะ3 วิสุดท้ายมันอาจจะวิ่ง
โคตรเฟลนะถ้าเป็นแบบนั้นนะ อ้าวอะไรล่ะครับอะไรนะครับแกกันอะไรล่ะครับเนี่ย อ้าวแม่งเข้าไปหลบแล้ว โอ้ยแม่งเนียนแม่งเนียนแม่งเร็วโอ้ยเพลงแต่ละเพลง
หวังว่าคงไม่มีการใบ้นะ
ไม่เอานะ เอาแล้ว เอาแล้ว
อย่าอย่า
ตอนนี้ก็เหลือล็อกเก็ตกับคุณอาร์มนะอ้าวอ้าวคุณล็อกเก็ตกำลังโดนต้องสงสัย
เฮ้ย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 อย่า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 
ชิบหายแล้วไงเพื่อนมึงโดนแล้วเพื่อนมึงโดนแล้วตายแล้วเหลือคุณอาร์มคนเดียวนะครับจะทำได้หรือไม่ครับเอาแล้วเอาเอ้ยเอ้ยยังไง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 ครับยังไงครับ ไปสิไปสิเร็ววิ่งวิ่งเร็ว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 วิ่งไปวิ่งไป ตามไปตามไป เดี๋ยวนะ มันมาแล้วมันมาแล้ว คุณอาร์มสุดยอดมากครับผมทำให้ทีมเราชนะได้นะครับผม เดี๋ยวครับมีอะไรที่น่าสงสัยไหมครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับจัดการเลยครับ ข้างบนนะฮะเริ่ม
เดี๋ยวกระถางต้นไม้
ข้างบนเริ่มกระหน่ำกันแล้วครับ
นั่นไงกระถางต้นไม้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 
<laughs>
Hello ใครคนไทยบ้างเอ่ยใครคนไทยใครคนไทยกัน
ผมครับผมครับผมครับ
โอ้ยคนไทยเยอะเว้ยดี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 